ไงคะฉันบรูคเมื่อไม่นานนี้ชีวิตฉันก็ปกติดี ฉันเล่นบาสเกตบอลให้กับทีมหญิงชั้น high school ฉันชอบเรื่องการถ่ายภาพ และคบหนุ่มที่น่ารักสุดๆ ชื่อว่าแอนดรู เรื่องของฉันคงไม่ได้ลงช่องไดอารี่ส่วนตัวแน่ ถ้ามันง่ายขนาดนั้นน่ะเนอะ ฉันขอเล่าให้ฟังเลยนะ ฉันเพิ่งรู้จักแอนดรูได้ไม่นานนี้เอง มันเหมือนกับหลุดออกมาจากหนังโรแมนติกเลย ฉันเดินไปทั่วเมือง ถ่ายรูปลงคอลเลกชันตัวเอง แต่ทันใดนั้นเองก็มีเด็กท่าทางเกเรน่ากลัวปรากฏตัวขึ้น เขายิ้มน่ารังเกียจพร้อมกับเดินมาหาฉัน ฉันอยากวิ่งหนีนะ แต่ความกลัวก็ทำให้ฉันขาแข็งเลย แต่โชคดีที่มีคนแปลกหน้าแถวนั้นมาช่วยเหมือนกับพระเอกในเทพนิยาย แล้วก็ไล่เจ้ากุยนั่นกลับฝูงไป โชคดีนะที่วันนี้ฉันอารมณ์ดีอะไม่งั้นแกลำบากแน่ ทันใดนั้นฟ้าก็มองฉัน และเหมือนกับโดนศรรักปักอกเลยละค่ะ เป็นอะไรมาเดี๋ยวเดินไปส่งที่บ้านนะ ฉันแอนดรู หลังจากนั้นแอนดรูกับฉันก็เป็นแฟนกัน เราคลิกกันในทันที เขาอยากจะเข้าวิทยาลัยเดียวกับฉัน และอยู่ในทีมบาสของเมืองด้วย ความมุ่งมั่นของเขาชนะใจฉัน แม้แต่พ่อฉันที่เป็นอธิการบดีวิทยาลัยก็ชอบแอนดรูมาก และสนับสนุนฉัน ทุกอย่างไปได้ด้วยดี จนวันหนึ่งฉันเห็นว่าแอนดรูดูแปลกๆไป เขาซึมตลอดเวลา มองยิ่งกว่าเมฆฝนอีกค่ะ ทุกอย่างโอเคดีไหม ปรากฏว่าแพทริกกัปตันทีมบาสของเขาชอบหาเรื่องเขาบ่อยๆ ไอ้คนหลงตัวเองนั่นอิจฉาความสามารถฉันเนอะแล้วก็ชอบหาเรื่องฉันทุกทีเลย ฉันว่าเขามองฉันเป็นคู่แข่งแล้วก็อยากไล่ฉันออกจากทีม แต่ฉันก็เบื่อที่เขาชอบอวดหมวกที่ไมเคิลจอร์แดนเซ็นให้ด้วย แอนดรูเอารูปที่กัปตันเขาถ่ายพร้อมกับหมวกนั่นให้ดู ใช่แล้วมันก็ดูไม่น่าใช่คนดี ทรงเกเรมาเลย ไม่เป็นไรถ้าเขาแย่จริง กรรมจะตามทันเขาเองแหละ ทีมของแอนดรูมีแข่งรอบคัดเลือกในวันนั้น ตั้งใจจะไปชิงรางวัลชนะเลิศมาให้ได้ ซึ่งถ้าชนะได้ก็แปลว่าจะมอบโอกาสเข้าสู่วิทยาลัยชั้นนำได้เลย ฉันรู้ว่านัดนี้สำคัญต่อแอนดรูมาก ฉันก็เลยไปเชียร์เขา แต่ว่าเขาได้นั่งข้างสนามทั้งเกม หลังจากชนะ กัปตันก็เต้นท่าตลกพร้อมกับสวมหมวก แล้วก็กล้าดีมาหัวเราะแอนดรูอีก แย่มากเลย อะไรของหมอนั่นเนี่ย หลังจากนั้นแอนดรูก็มาบ่นว่าแพทริกจับเขานั่งเก้าอี้และไม่ให้เขาเล่น อย่ารู้สึกแย่เลยเดี๋ยวกรรมก็ตามทันเองนะ2-3 วันต่อมาแอนดรูก็แวะมาหาหลังจากซ้อม เขาดูเพลียๆแล้วก็กระวนกระวาย ฉันก็เลยเดินออกไปทำน้ำมะนาวให้เขา ตอนที่เดินเข้าครัวก็เห็นรถตำรวจวิ่งผ่านถนนด้านนอก อดสงสัยไม่ได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนที่ฉันเทน้ำมะนาวเสร็จพอดี แอนดรูก็ตะโกนมาจากโถงทางเดินว่าจะไปแล้ว บรูคฉันต้องไปแล้วอ่ะ ไว้เจอกันนะ เขาดูกระวนกระวายมากซึ่งไม่ปกติเลย ฉันสงสัยว่าแพทริกอาจจะหาเรื่องเขาอีกหรือเปล่า คืนก่อนฉันไถมือถืออยู่ก็มาเจอข่าวท้องถิ่นเข้า ดูเหมือนว่าจะมีคนกวาดสินค้าราคาแพง จากร้านอุปกรณ์กีฬาไฮโซไป มูลค่ารวมกันเยอะอยู่ โชคดีที่พวกเขาจับโจรได้แล้ว พวกเขาแนบคลิปจากกล้องวงจรปิด แต่คนที่สวมหมวกก็ปิดหน้าตัวเองเอาไว้ แต่ว่าฉันจำหมวกนั้นได้นะ มันเซ็นโดยไมเคิลจอร์แดน ฉันมั่นใจว่าต้องเป็นแพทริกแน่ๆฮะว่าแล้วว่ากรรมต้องตามทันแน่นอนเลย ทีนี้แพทริกก็ต้องเข้าคุก แทนที่จะไปชิงแชมป์ ฉันโทรหาแอนดรูทันทีเพื่อบอกข่าว แต่ทำไมไม่รู้แม่เขารับสาย แล้วพูดเรื่องที่ทำให้ฉันช็อกจนแทบทรุด ตำรวจมาบ้านเราไม่กี่ชั่วโมงก่อนแล้วก็จับแอนดรูไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นคะ แม่ก็ไม่รู้ ฝันร้ายชัดๆเลยฉันกังวลมากเลยค่ะ ก็เลยรีบไปที่สถานีตำรวจ เจ้าหน้าที่นั่นบอกว่าแอนดรูโดนจับเพราะว่าขโมยของจากร้านอุปกรณ์กีฬา เป็นไปไม่ได้ กล้องวงจรปิดถ่ายติดอีกคนที่สวมหมวกนะคะ ผมพูดเรื่องรายละเอียดแล้วก็การสืบสวนกับคุณไม่ได้ แต่เชื่อเถอะว่าตำรวจรู้งานนะครับ โชคยังดีที่พวกเขาให้ฉันคุยกับแอนดรูนาทีหนึ่งเขาสาบานว่าเขาไม่ได้ทำ เป็นแพทริกที่อยากจะกำจัดคู่แข่งแล้วก็ใส่ความฉัน บรูคเธอเป็นความหวังสุดท้ายแล้วนะเธอต้องพิสูจน์ว่าแพทริกอยู่เบื้องหลังน่ะ อนาคตฉันอยู่ในอันตราย ฉันเชื่อว่าแฟนหนุ่มแสนดีของฉันไม่ได้ทำแน่ๆ ฉันก็เลยรับปากว่าจะช่วยเขาออกมาให้ได้ ฉันจะไม่หยุดจนกว่านายจะได้รับความยุติธรรม ฉันตื่นอยู่ครึ่งคืนเพื่อหาทางแฉแพทริก มันไม่ง่ายเลยที่จะไล่ต้อนคนตัวใหญ่อย่างเขา ฉันต้องแอบๆแล้วก็เข้าไปใกล้ แต่จะทำได้ยังไงนะ ฉันผล็อยหลับไป ลองคิดหาดูทุกวิถีทาง และในตอนเช้า ฉันก็คิดออกมาเห็นทีมของแอนดรูหาคนมาแทนตำแหน่งของเขาที่หายไป วันนี้โชคเข้าข้างฉันค่ะ ฉันเก่งบาสเกตบอลมาเสมอ ฉันก็เลยต้องปลอมตัวเป็นผู้ชาย แล้วก็ไปคัดตัว ฉันเจอวิกของ costume วันฮาโลวีน แล้วก็รื้อตู้เสื้อผ้าของพ่อเพื่อสร้างลุคแจ่มๆขึ้นมา ฉันเป็นหนุ่มหล่อทีเดียวค่ะ <laughs> เฮ้ยนายว่าไงบ้างอะหลังจากซ้อมสักนิด ฉันก็ไปคัดตัว ซึ่งทุกคนต้องทำให้โค้ชแล้วก็กัปตันทีมประทับใจให้ได้ มาถึงตาฉันแพทริกก็ขำเลย เฮ้ยไอ้น้อง หลงทางหรือไงเนี่ย นี่ทีมกีฬานะ ไม่ใช่โรงเรียนอนุบาล นายเล็กแล้วก็บอบบางเกินไปสำหรับทีมเรานะ อ๋อเหรอ แล้วนี่เป็นยังไงล่ะ ฉันหมุนลูกบอลด้วยนิ้วมือ แล้วก็โยนลงห่วงได้โดยไม่ต้องมองเลย ทุกคนประทับใจทักษะของฉัน พวกเขายินดีต้อนรับฉันเข้าทีม โอ้ถอนคำพูดเลย นายอย่างเจ๋งเลยเจ้าจิ๋ว จะว่าไปชื่ออะไรเหรอ บรูคไบรอัน ขอต้อนรับนะบรูคไบรอัน <laughs> เยี่ยม ส่วนแรกของแผนการเช็ค ฉันเป็นไบรอัน และเริ่มซ้อมเพื่อแข่งชิงแชมป์ งานยากยังรออยู่ค่ะ คือกลบความเหม็นหน้าแพทริก แล้วก็เป็นเพื่อนกับเขาในทีม นี่กัปตันหมวกที่ไมเคิลจอร์แดนเซ็นให้ใบนั้นไปไหนเหรอ โหฉันก็อยากรู้เหมือนกันเนอะวันก่อนมีคนขโมยไปโคตรแย่เลย คือว่าหมวกนั้นนำโชคให้ฉันตอนแข่งเสมอเลยนะ พวกคุณเชื่อไอ้หมอนี่ไหมโกหกฉันหน้าด้านๆแบบเนี้ย ฉันว่าเขาต้องเอาหมวกไปซ่อนไว้ที่ไหนแน่ มันเป็นหลักฐานสำคัญเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของแอนดรู ฉันต้องหามันให้เจอ จากนั้นไม่นาน ฉันก็รอให้ทุกคนกลับไป เข้าห้องล็อกเกอร์ที่ว่างเปล่า และค้นล็อกเกอร์ของแพทริก โอเคบรูคเธอต้องคิดให้เหมือนหมวก ถ้าเธอเป็นหมวกเธอจะไปอยู่ที่ไหนกัน ไม่ได้ผลเลยอะนอกจากผ้าใบชุ่มเหงื่อแล้วก็โปรตีนบาร์แล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว เวรกรรม ต้องซ่อนเอาไว้ที่บ้านแน่ ซ่อนอะไรที่บ้านนะ พระเจ้าช่วยแพทริกเดินเข้ามาพอดีเลย ฉันได้ปิดล็อกเกอร์เขาแล้วก็ยืนเหงื่อแตกพลั่กๆพ่อแฟนฉันไม่ปลื้มที่เราเดทกัน เขาก็เลยเอาเธอไปซ่อนไว้ทุกครั้งที่ฉันไปหาน่ะ อ๋ออย่างนี้นี่เอง พวกสาวๆทำคนเป็นบ้าได้หมดนะเพื่อน <laughs> แล้วทำไมยังไม่กลับล่ะ กัปตันทีมต้องซ้อมให้หนักกว่าใครสิ ฉันพยายามย่องออกไปก่อนแพทริกจะเปลี่ยนชุด แต่ทันใดนั้นเขาก็เรียกฉัน โหเพื่อน นี่นายโกนขนขาด้วยเหรอ ก็แน่นอนสิทำให้ฉันลู่ลมขึ้นนะ แล้วก็เร็วสุดยอดตอนอยู่ในสนาม จริงดิ ไว้ต้องลองละ ดูเขาจะเชื่อนะ ฉันไปซ้อมอยู่เสมอ แต่น่าแปลกที่ทุกคนแม้แต่แพทริกเองก็ดีกับฉันนะ ไม่มีใครหาเรื่องเด็กใหม่ และกัปตันทีมก็ได้รับความเคารพจากทุกคน ไม่มีใครมองว่าเขาขี้อวด นั่นทำให้ฉันคิดว่า บางทีเขาอาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้น ฉันพยายามถามแพทริกเรื่องแอนดรูแต่เขาก็ไม่ตอบ ฉันไม่อยากพูดถึงเจ้าตัวปัญหานั่นในเสียอารมณ์นะ ทำไมถึงต่อต้านแอนดรูนักนะ ฉันเกือบจะได้รู้แล้ว ก็ฉันก็เลยทำการสืบสวนต่อไป โดยฉันขอแพทริกไปบ้านเขาแบบว่าเล่น Xbox น่ะ ฉันแอบหวังว่าจะหาหมวกเจอ ได้เลยไบรอัน คืนนี้แวะมาแล้วก็เอาขนมมาด้วยนะ ฉันไปถึงบ้านเขาตรงเวลาและต้องแปลกใจที่ห้องของแพทริกมีแต่รูปสวยๆเต็มไปหมดเลย ว้าว รูปพวกนี้สีสันสดใสแล้วก็มีชีวิตชีวาจังเลยอะนายชอบจริงๆเหรอ ฉันถ่ายเองเลยนะ งานอดิเรกของฉันเลย เหลือเชื่อเลยนะ แพทริกแม้จะดูกระด้าง แต่ก็พบความงามในสิ่งที่เรียบง่ายด้วย ฉันวอกแวกไป แล้วก็เอารูปในมือถือตัวเองให้เขาดู พวกเราลืมเวลาไปเลย ทั้งคุยเรื่องกีฬา ศิลปะ แล้วก็แรงบันดาลใจของเราระหว่างที่เล่นเกมคอนโซลกัน มันน่าแปลกใจนะที่พบว่าเราเหมือนกันมาก เมื่อเย็นนั้นผ่านไป ทันใดนั้นเอง แพทริกก็สารภาพว่าเขามองฉันเป็นเพื่อนสนิท แปะมือฉันมิดกันหน่อยเว้ยนาย อ๋อ หนุ่มๆ เพื่อนกันตลอดไป ฉันรู้สึกว่าตัวเองหน้าแดง พอเริ่มหลงรักแพทริกแล้ว ฉันก็เก็บความรู้สึกนั้นไป ไม่เอาหน้าบรูคตั้งใจเธอมาเพื่อแอนดรูนะ เมื่อกัปตันออกไปจากห้อง ฉันก็หาดูทุกมุมเลย แต่ว่าฉันก็กลับบ้านมือเปล่า แพทริกต้องซ่อนหมวกนั่นในที่ลับมากแน่ ฉันได้รับสายจากแอนดรูในตอนเช้าถามว่าการสืบสวนเป็นยังไงบ้าง ฉันทำเต็มที่แล้ว รออีกนิดนึงนะ ฉันไว้ใจเธอนะบรูคพาฉันออกไปที การคุยกับแอนดรูทำให้ฉันตื่นตาสว่าง และคอยจับตาดูแพทริก ไม่นานฉันก็รู้ว่าเขาไปที่เดิมๆในเวลาเดิมทุกวันเลย น่าสงสัย อาจจะเป็นที่ที่เขาซ่อนหลักฐาน ครั้งต่อไปที่แพทริกไปที่นั่น ฉันก็จะตามไปด้วย แต่ทันใดนั้นเขาก็ไปที่สนามกีฬาของบ้านเด็กกำพร้า แล้วก็เป็นโค้ชให้ที่นั่น ฉันเป็น spy ที่โป๊ะมากเลยค่ะ เพราะในที่สุดแพทริกก็เห็นฉันแล้วก็เรียก ว่าไงไบอันมาเล่นด้วยกันสิ ให้เด็กๆเห็นว่าต้องทำยังไงเนาะครั้งนี้เอง ฉันก็อยู่กับแพทริกจนลืมเวลาอีกแล้ว พวกเราชู้ตลูกกันแล้วก็สนุกสุดๆเลย ฉันพยายามไม่หลงกัปตันทีมตัวเอง แต่ว่าฉันว่าสายไปแล้วล่ะ แพทริกชนะใจฉันได้ เขาเป็นคนดีกว่าที่ฉันคาดเอาไว้อีก พวกเด็กๆชอบเขาเหมือนกับซานตาคลอสเลย แล้วก็เรียกเขาว่าโค้ชแพท น่าเสียดายที่เขาใส่ร้ายแอนดรู โค้ชมาในเวลาเดิมทุกวันไม่ขาดเลยนะ เพื่อมาเล่นบาสกับเรา ยังไม่เคยโดดสักเกมเลยอะ่ะ เดี๋ยวนะ ทุกวันเวลาเดิมเหรอ ทุกคนฉันขอตัวแป๊บนะ พอฉันหยิบมือถือแล้วก็เช็คกล้องวงจรปิด มันก็มีเวลากำกับเอาไว้ด้วย ปรากฏว่าแพทริกไม่ได้อยู่ที่ร้านเวลานั้น เขาคงยุ่งกับการโค้ชให้กับเด็กๆอยู่ นั่นเป็นพยานที่อยู่ที่ชัดเจนมากจนทำให้ฉันสงสัยว่ามีใครใส่ความแอนดรูหรือเปล่า วันต่อมาฉันกลับไปซ้อมในฐานะไบอัน และแพทริกก็ปลุกใจทีมเรา แมตช์สำคัญใกล้มาถึงแล้วนะ เราต้องพยายามกันหนักขึ้นอีกอะหลังเราวอร์มเสร็จเราก็เริ่มซ้อม แต่คุณรู้ไหมวันนั้นโชคไม่เข้าข้างฉันค่ะ พอฉันชูตลูกต่อไป แล้วกระโดดไปเต็มที่ วิกมันก็ไปจากหัวฉันด้วย โอ้โอฉันงานเข้าแล้วสิ ทุกคนโกรธฉันมากตอนรู้ว่าจริงๆฉันเป็นผู้หญิงที่ชื่อว่าบรูค แพทริกเจ็บที่สุดเลย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันมองเธอเป็นเพื่อนนะ เขาไล่ฉันออกจากทีม โดยไม่ให้โอกาสฉันได้อธิบาย แย่ที่สุด ฉันเศร้ามากก็เลยเดินกลับบ้าน แล้วเรื่องแย่ๆก็เกิดต่อ ฉันเจอเด็กเกเรที่แอนดรูเคยปกป้องฉันเข้า ฉันทำตัวไม่ถูกเลย รู้สึกกลัวแล้วก็อยากจะหนี แต่ทันใดนั้นเอง เขาก็เริ่มคุยกับฉัน เดี๋ยวก่อนนะ ฉันไม่ได้มาเพื่อก่อเรื่อง จริงๆแอนดรูอยากคุยกับเธอ เขาก็เลยบอกให้ฉันทำตัวเป็นอันธพาลน่ะ ฉันจะได้ประทับใจเขาแบบว่าเหมือนอัศวินสุดเท่ พูดเรื่องอะไรกันเนี่ย หมอนี่มันคนกลับกรอก ถ้าไม่เชื่อ ถามโรงเรียนที่เราเรียนด้วยกันก่อน แอนดรูจะโดนไล่ออก เธอจะรู้เรื่องเขาเยอะเลยนะ แน่นอนว่าฉันไม่เชื่อหรอก แต่ฉันก็ไปโรงเรียนนั้นอยู่ดี ฉันถามเกี่ยวกับแอนดรูและได้รู้เรื่องเหลือเชื่อมาค่ะ แอนดรูอยากจะเข้าวิทยาลัยระดับท็อป แต่โรงเรียนและการสอบก็ไม่ใช่แนวทางของเขา เขาติดสนิทเพื่อผลประโยชน์ ถึงกับกดดันครูให้เพิ่มเกรดเขาด้วย จากนั้นก็มีข่าวฉาวทำให้เขาโดนไล่ออก และทุกคนก็โล่งอกกัน เคยได้ยินว่าแอนดรูเล่นสกปรกถึงได้เข้าทีมบาสเกตบอลของเมืองสำเร็จนะ หวังว่าจะเป็นตั๋วให้เขาเข้าวิทยาลัยได้อะ เมื่อวันก่อนเขาก็อวดตัวเองด้วยว่าไปทำแต้มกับลูกสาวอธิการบดีมา เพื่อเพิ่มโอกาสเข้าเรียนด้วยนะ ฮะ งั้นแอนดรูก็แค่หลอกใช้ฉันเหรอ เลวที่สุดเลย ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าที่เขานั่งข้างสนามก็เพราะว่าเขาเล่นบาสห่วย ดูเหมือนว่าเขาตั้งใจใส่ร้ายแพทริกเพื่อให้ตัวเองได้เป็นกัปตันทีมด้วย แต่ว่าทุกอย่างผิดพลาดและเขาก็ต้องเข้าคุก ตอนที่ฉันนั่งอยู่ในห้องปาลูกบอลกับกำแพงไป พยายามไต่ตรองทุกอย่าง ลูกบอลก็ร่วงแล้วก็กลิ้งลงไปใต้เตียง ฉันก้มลงไปเก็บ ก็เห็นกระเป๋ากีฬาของแอนดรูโดนซุกเอาไว้อยู่ ข้างในมีของที่โดนขโมยไป พร้อมกับหมวกของแพทริก อะไรล่ะเนี่ย ปรากฏว่าแอนดรูซ่อนทุกอย่างเอาไว้หลังจากก่อเหตุ ในที่ที่ตำรวจไม่คิดจะลองมาค้นหาดูอย่างแน่นอน สารเลวของแท้เลย ฉันหยิบของที่โดนขโมยไปแล้วก็ไปที่สถานีตำรวจ ขอบคุณที่ช่วยครับบุ๊ก หลักฐานชิ้นนี้กับภาพที่ถ่ายได้จากร้านจะมากพอพิสูจน์ความผิดของแอนดรูในชั้นศาล ฉันก็เลยรู้ว่ามีคนเห็นแอนดรูในที่เกิดเหตุ แล้วก็ถ่ายรูปของเขาเอาไว้ ตำรวจก็เลยรู้ตัวเขาจากภาพถ่าย แล้วก็พาเขาไปคุมขัง เพราะงั้นที่แอนดรูพยายามใส่ความแพทริกก็เลยไม่ได้ผล ฉันได้รับอนุญาตให้คุยกับแอนดรูอีกครั้ง และเลิกกับเขา ฉันบอกเขาว่ารู้ความจริงหมดแล้วนายทำตัวเองนะ ลาก่อน มันไม่จบหรอก เดี๋ยวจะต้องชดใช้แน่ ผ่านไป1 อาทิตย์ ฉันก็เริ่มคิดดีๆอีกครั้ง วันนั้นเป็นวันชิงแชมป์บาสเกตบอลนัดสำคัญ และฉันอยากจะไปเชียร์แพทริกแล้วก็คืนหมวกให้เขา แต่เขาก็ยังเมินฉัน จากนั้นฉันก็เห็นข่าวในฟีด บอกว่าแอนดรูหนีจากการจับกุมขณะถูกคุมตัวไปที่ศาล เขาเจอโน้ตในห้องขังที่บอกว่าแพทริกทำลายโอกาสสู่อนาคตอันสดใสของฉันตอนนี้ ฉันจะทำลายอนาคตมัน ใจฉันเต้นแรง สังหรณ์ใจว่าจะเกิดเรื่องเลวร้ายขึ้น ในการแข่งขันครั้งนี้แน่ๆ ฉันก็เลยหยิบหมวกแล้วก็วิ่งไปที่สนามแข่ง ฉันไปหาอดีตเพื่อนร่วมทีม เพื่อเตือนเรื่องแผนการแก้แค้นของแอนดรู แต่ที่น่าช็อกก็คือแพทริกไม่อยู่กับคนอื่นๆ และเขาไปอยู่ที่ไหนล่ะเนี่ย กัปตันบอกว่าเธออยากจะคุยด้วย เขาไปได้ชั่วโมงหนึ่งแล้วอ่ะ ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน โทรไปก็ไม่รับ ฮะ เขาบล็อกฉันนะ ฉันจะหาเขาไม่ได้หรอก ทีมโดนเรียกให้ลงสนาม แต่ผู้เล่นขาดไปคนหนึ่ง ช่วยเราทีนะ เธอเป็นความหวังสุดท้ายแล้ว เป็นกัปตันเราสักครั้ง ฉันปล่อยพวกเขาผิดหวังไม่ได้ ก็เลยปลอมตัวเป็นผู้ชาย สวมหมวกของแพทริกแล้วก็ลงสนามไป ลงเล่นให้เต็มที่นะ แล้วก็โชว์กันว่าสนามนี้ใครใหญ่ การซ้อมของเราคุ้มค่า เพราะว่าเราคว้าชัยชนะไปแบบสวยๆเลย เป็นวินาทีที่น่าจดจำมากค่ะ ระหว่างที่กำลังฉลองชัย ฉันก็เห็นแอนดรูหงุดหงิดอยู่ตรงที่นั่ง เฮ้ยชนะอยู่ดีงั้นเหรอ ทุกคนจับมัน นั่นคนร้ายแหกคุก คนในทีมช่วยจับกุมเขาแล้วก็เรียกตำรวจมา จากนั้นแอนดรูก็ยอมรับว่าล่อแพทริกไปที่ห้องใต้ดินแล้วก็ขังเขาเอาไว้ ระหว่างที่คนอื่นรอตำรวจ ฉันกับเพื่อนอีกคนก็ปล่อยกัปตัน เขานึกว่าตัวเองไม่อยู่จะทำให้ทีมแพ้ ซึ่งเขาเศร้ามากๆ แต่เพื่อนร่วมทีมก็บอกว่าพวกเราชนะ แต่ได้ยังไงอ่ะ เพราะว่าบรูคเลยทำมาเล่นแทนให้อ่ะ แพทริกมองฉันอย่างแปลกใจ และฉันก็คืนหมวกนำโชคให้ของนายนะกัปตัน งั้นฉันไปแล้วดีกว่านะ เดี๋ยวบรูคอยู่รับรางวัลเถอะ เธอนำโชคมาให้และเธอเป็นเพื่อนสนิทของฉันนะ แค่เพื่อนเหรอ แทนที่จะตอบ เขาดึงฉันเข้าไปจูบ เป็นวินาทีที่หวานมากๆเลยล่ะค่ะ แอนดรูกำตามสนอง และแพทริกกับฉันก็เริ่มคบกัน และยังเป็นโค้ชที่บ้านเด็กกำพร้าด้วยกันอยู่ ฉันรู้แล้วว่าข้างใต้กล้ามนั่นก็มีจิตใจอันดีงามอยู่ รูปร่างอาจจะหลอกตาได้เนอะ อ๋อ นี่อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์ด้วยนะ